ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกมเมอร์พวกผมโต๊ดคูกับรายการโต๊ดคูนะครับผมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม cast เกมมาแหละโอเค cast เกมอาก้า แอล วาย ที่จำเป็นก็คืออาก้ากาลีกาลีอะไรนี่แหละ กาลี dot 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 net ไหมไม่รู้ โอเควันนี้ก็มีแขกรับเชิญมาหนึ่งคนเชื่อแล้วครับ
ปั้นดินเองครับ
โอเคปั้นดีคนเดิมนะโอเคเข้าเกมเลยนะ มาละเข้าเกมมาละโอ้โหเข้าเกมมากูก็โชคดีเลยฮะโอ้ยโอ้ยอาก้ากะลีมันมันเรียกยากฮะ บอกว่าอาก้าเอลวายเดี๋ยวนะปั้นนะ ไอ้ปั้นปั้นมันมีคนแดกกูปั้นโอ้ยโอ้ยอยากมีคนแดกกู ผมไม่เคยเล่นเกมนี้นะผมเพิ่งมาขายครั้งแรก ต่อเหรอ ใครวะมึงด่ากูเหรอปั้น
ไม่ได้ด่า
ไอ้สัตว์ ใครด่ากูสัตว์วะ อย่าให้รู้อย่าให้รู้ เดี๋ยวปั้มแม่งเลยไอ้ปั้นมามามาขวาล่างปั้น ขวาล่าง
อ่าอ่า
ขวาล่างมันเยอะจริงๆ เฮ้ยกูเจออันดับอันดับห้าเล่นเลยมะ เล่นเลยมะอันดับห้านะฮะ
อ่าพี่โตชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าเคทีเอ็น
เค ทีเอ็น โตคู
ใช่แล้วจ้าน้องสาว
มันชื่อ พี เอ เอ็น ขีดขีด เค ที เอ็น ขีดขีดขีดหัวใจ
ดีมาก เฮ้ยปั้นปั้นปั้นแม่มึงดองอ่ะแม่มึงดอง โหเล่นที่เผลอ ไม่เอาไม่เอาเอาไม่เอาไม่เอาไม่ไม่เป็นไร กราบใดที่ยังไม่ลดถึงประมาณ
พี่โตจะกินมันเล่นทำไม
ไหนคนไหน
ตัวแดงๆอ่ะ
กูยังไม่ได้กินใครเลยเนี่ย
เอ้า
กูชื่อโต๊ดคูเนี่ย กูกินใครยัง ยังไม่ได้กินใครเนี่ย
อืม
ไอ้ไอ้บ้านมาขวาล่างบ้านมาขวาล่าง
โอเค
ว้าโดนหลอกจ้า อุ้ยอุ้ยเฮ้ยปั้น ปั้นขวาบนปั้นขวาบนปั้นขวาบนขวาบนปั้นเร็วๆร้อยกำลัง หาร อันนั้นใครเนี่ย ไม่ใช่มึงใช่ไหม อันนี้ก็ให้เฉย ให้หยอกเหมือนหลอกเล่นนะเว้ย เฮ้ยปั้นปั้นปั้นคุงโอ้ยโดนอีกแล้วปั้นคุง โดนแล้วเพื่อนโดนกูแล้วโดนกูแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยผีมาลอกจากไหนเนี่ยผีมาจากจังหวัดโอ้ยอะไรปั้นปั้นคุง ปั้นคุง ไม่เป็นไร โอ้ตายอีกแล้วปั้นมาซ้ายบน ขวาขวาบนมันไม่ปลอดภัยละ
เออโดนแดด
บอกแล้ว
โอ้ยหัวร้อนหัวร้อน
หัวร้อนนะ
ขวาบนใช่ปะ
พัดลมก็มีไม่เป่าอ่ะ
ขวาบนขวาบนหรือสายบน
สายบนสายบน
โอเค
ไอ้ชี้จะแดกกูอย่างเดียวเลยใช่ไหม
สุดมุมสายบนแล้ว
จะแดกกูอย่างเดียวใช่ไหม มาดิมาดิ มาดิ อะไรอะไรมาดิมาดิสวยน้อง สายบนนะ
เออเออ กำลังไปสองตัวนี้มันดักอยู่
ว่าแล้วสองตัวไหน ตอนนี้ผมกำลังอันดับห้านะผมก็ลืมคุณผู้ชมไปนะที่ดูคลิปผมเนี่ยผมก็ขออภัยนะ โอ้ยปั้นปั้นปั้นมันมีคนมาจะมันจะมีคนมามากินพี่ว่ะ ลองหาไปก่อน โอ้ย
เมื่อกี้นี้พี่โต๊ดต้นสีแล้ว
สีสีเหลืองตายไปเมื่อกี้เห็นปะล่ะ
นั่นไงว่าแล้วมันเห็นพี่โต๊ด
ขอขออภัยคำหยาบนะอาจจะมีหลุดมาบ้างก็ขออภัยกับผู้ชมที่ผู้โลกสวยก็ขอออกไปเลยนะฮะไล่ๆไปเลยฮะ โลกสวยอย่าเข้ามานะฮะโลกโลก ลูกไม่เหรอคนละเรื่อง บอกให้เตือนกูไงฮะปั้นมึงไม่มึงไม่ฟังเลยฮะ
พี่โต๊ด
ขวาบนน้องถาม
ขวาบน
กลัวร้อนง่ายๆเลย ผู้ชมอาจจะขับรำคาญผมผมขอโทษนะครับดูดูพี่ฮะ ขอแค่มีคนดูมาผมผมก็พอใจแล้ว เออ ไม่แน่ ถ้าผมซื้อรหัสสองดาวได้
สุดมุมขวาบนแล้วพี่โต๊ด
เจอแล้วป้าลงมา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 กูเจอแล้วป้าลงแล้วป้าลงมา
พี่โต๊ดต้นสีแล้ว
สีชมพูไงให้อ่านนี่ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกเลย ลงมาลูก อันนี้คือคนสีแดงนี่คือน้องผมนะฮะที่อยู่ในท้องที่ผมกำลังคุยกับผมนะฮะ ก็อย่างงไปนะทำไมเขาไม่กินผมอะ
มันไล่แล้วพี่โต๊ดข้างหลัง
โอ้ คุณรู้แล้วซอมบี้ตามมาใช่ไหม
ตาม
ซอมบี้ใช่ป่ะ มึงไม่คิดจะเล่นมุกเลยเหรอ โอ้ มึงนี่ พอสอแหละ
เจอกัน
กินเลยกินเลย ไปกินข้าวล่างข้าวล่าง ปั้นข้าวล่างดิปั้นเลี้ยวก็ข้าว กินเอง กินเอง ปั้นเอาไปปั้น เอากูเคลียร์กูจัดการเอง มาเอาจริงแล้วข้าวบนข้าวบนเอาจริงฮะ โอ้ยแม่งแม่งโง่ฉลาด หายไปก่อนหายไปก่อน หายไปก่อนเขาเรียกว่าหายไปก่อน เฮ้ยปั้น เอ้ย เขาขออภัยนะ ใครที่ชอบดูคลิปผมก็อาจจะรู้ว่าผมเป็นคนที่หัวร้อนง่ายมาก ใช่ไหมปั้น
ใช่
อ่าไอ้ที่นี่แม่งยังยังไม่เข้าข้างกูเลยโถดูดิ น้องเลยละคุณ ก็โดนกูดิ เฮ้ยอะไรอะไร โอ้ย
ไออันดับหนึ่งแม่งมาแดกมันนิน
บางครั้งผมอาจจะโชว์กากก็อย่าว่ากันนะ มันก็กากตายให้เขาล่ำลือกันจริงๆอ่า จะร้องไห้ อ๋อรับหนึ่งนี่ใช่ป่ะไอ้ที่ไม่มีชื่อนะ ไอ้ปั้นขึ้นมาขวาบนบ้านเร็ว ไอ้ปั้นขึ้นมาขวาบนมันเร็วขวาบนเร็วโอ้โหกูโดนไล่ไล่ฆ่าอยู่
ขวาบนใช่ป่ะ
อุ้ยอุ้ยตัวโคตรใหญ่อะ ตอนนี้กูมามุมแล้วนะแต่ยังไม่ได้ขึ้นขวา ยังไม่ได้ขึ้นเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ได้ขึ้นบน เร็วปั้น อย่าช้า
อยู่อยู่สุดมุมขวาแล้วเนี่ยกำลังขึ้นบน
เฮ้ยเอาตกใจ
ตอนนี้ก็หนึ่งเคสสกินลูกหัวใจ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไต่มุมขึ้นมานะเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปหาเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปหา
มันยังอยู่มุมมุมแหละพี่
โอ้ย เกิดแล้ว
พี่โตโตสีแหละ
เฮ้ยปั้นเขาล่างกันปั้นเดี๋ยวหนูแรก ยิงปั้นนั่นแหละเฮ้ยปั้นปั้นหนีปั้นหนี ปั้นมาทางไหน ไอ้เหี้ยหนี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 กันเลยปั้น โอ้ยเหี้ยเป็นเฮ้ยปั้นเดี๋ยวลงซ้ายครับปั้น มึงจะแย้งให้มันเห็นดิ
โอ้ย มาจากไหน
นี่ที่ยิงที่กินกู
เอาไปพี่โตกิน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 
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เอาไป แย่งส่งไปเลย
ลงเอ๊ะปั้นลงมาปั้นลง เดี๋ยวเราตาย มึงไม่ต้องให้กู มึงไปเก็บเอา เออเร็วๆเพียบไปปั้นเพียบเลยมาเก็บดิโหเพียบเลย ไปกันเลยไปกันเลย ต้องรีบไป
ไอตัวม่วงมันตามอยู่อ่ะ
ตามมาเดี๋ยวเราลงไปซะ
บอกตอนไหนแต่มันเนี่ยเขาเอาสีแดงไป
เดี๋ยวเรา โดนกู
แต่กูไม่เอาไปต้มมะม่วงป่า
โดนกูแดกก็บอกไปซะ
เหลือเหลือพี่โต๊ดกินมันนี่
ดูแล้วมึงให้กูกินทำไมเรา ไม่เป็นไร ได้ปั้นได้ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าเขาเรียกว่าเซียนโตนะฮะ อ้าอ้าโดนแดกหมดสิครับพี่น้อง หัวร้อนนะดิหัวร้อนนะดิ ความรู้สึกที่กูหัวร้อนมันเป็นไงอะ เจ็บปะล่ะ เจ็บปลาเจ็บปลา โถปั้นที่นึงปั้นเจอเอ้ยปั้นกูเจอมึงแล้วปั้นไปไหน ปั้นไปไหนเอาไม่ใช่เหรอ บ้านมาซ้ายล่างบ้าน เอ้ยขวาล่างพี่พิษ มาสามหมื่นนะสามหมื่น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 ฮะ
ขวาล่างขวาล่างกำลังไป
เออ บอกแล้วบางครั้งผมอาจจะกากแต่ก็สามหมื่นอ่ะอะ
โอ้
กินหมดตอนนี้ไม่รู้ว่าไอ้ปั้นเจอมึงแล้ว
ตัวทีไม่มีแต่
ปั้นเจอมึงแล้วใช่ปะวะ ไม่ใช่วะ วันนี้โชคดีฮะ แดกเลยรอแล้ว บอกแล้วความโชคดีมันอยู่ที่ตัวผมนะฮะ คนมันกากก็อย่างนี้ บอกแล้วผมโชว์ผมโชว์เทพไง มา มาดิใครยากแล้วกัน ฮ่าดักหน้าฮ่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 าป้านมาเร็วขวาล่าง
กำลังไปมันดักกันอยู่
ใครดักบอกมาจะเคลียร์ให้
ไอ อันดับสี่
อันดับสี่โหแค่อันดับสี่เอง ไอ้ป้ามันเตะตอนนี้มันอยู่ที่ไหน
เรื่องที่
เอ้ยเจอแล้วไหนอันดับสี่ ไหนเออเจอละ
ไอ้หัวใจเสียแล้วสี่นั่นแหละ
เจอละ
ขา ขา แป๊บนึงพี่ตกฟ้าปนินปนินลงไปข้างล่างก่อน
ฟอไม่ได้กูจะไปกินมัน
อะไรวะ
โอ้แม่งก็ไม่ปิดไมค์ด้วยเสียงดังเข้าไมค์กูเลย นี่ไปไหนจ๊ะทีละเหน่มันไม่ดีซะ อ่าเจออันดับอันดับอันดับสองฮะ มันกลายร่างเร็วจังวะ มันต้องเล่นแม่งดิ ถ้าผมแพ้ตานี้ก็อย่าจะหาว่าผมกากนะ อาจจะมีผิดพลาดกันบ้าง เอาแล้ว อ่า อ่า เฮ้ยทำไมรู้สึกกูตัวเล็กๆวะ อ่ะทีมก็ทีม โซ่กูแล้ว ไอ้เชี่ยทำไมกูอันดับนี้วะ แป๊บนึงฮะ
พี่ป๊อต
ฮะ
ทำไมพี่ป๊อตไม่ชอบมันเดินกินเลย
กูขอโทษกูคือบ้า อย่างไม่ตาย แค่บ้าไปนิดนึง
เหยียนไปแคสเกมเหยียนไปเล่นเกมปืนต่อเล่นกันแล้วจบ
เออ อันนี้ยังไม่ได้จุดคลิป แป๊บนึงนะผมขอกินอันนี้ฮะมันไส้ โอเคแดกกันแล้วเราก็ชิ่ง แหมจะจ้องแดกที่อย่างนั้นเจ้า ปั้นกูเจอมึงแล้วปั้น
ไหน เนี่ย
ไปเบิ่งเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูจะล็อกแดกที่ที่ที่สามกู ลบไปดิลบไปลบไปลบไป แหมไอ้ที่สามก็ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นนะเว้ย มามันเอาจริงแล้ววะ มันหนีอะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวโซ่หนีอะ โซ่หนีล่ะกูอะกูต้องสู้ดิ ไอ้เหี้ยมันที่กูแล้ว ที่กูแล้ว กูแล้วมึงทีมกู โอ้ยกูได้เฮ้ยเดี๋ยวจะเอาไอ้ปัน อ่าเขาเรียกว่าต้องมีทักษะในการเล่นฮะ ใครจะมาให้ผมสอนก็ติดต่อมาทางไกลหน้าสอนฟรีไม่คิดตังค์ มาหนีดิหนีไปดิ หนีไปดิ อ่าอะไรคิดจะแดกกูเหรอ ปันปันปันมันปันปันช้าหน้าแบบใสๆโอ้ยเจอกันนับ นับสองเปล่า
ไม่ไปขายเกมปืนแล้ว
มึงแคสได้เหรอ ไอ้มึงดิป้ามึงมาแคสกูก่อน
มันปิดเผลอปิดเกมไปแล้ว
โอ้ กูสายมึงมาออกคลิปเดี๋ยวคลิปนี้กูไม่เอาแม่งเลยเฮ้ยที่จะทำเนี่ย ชนะได้ยังไง เดี๋ยวไปแคสเกมปืนด้วยแป๊บมึงขอคลิปนี้ก่อนคลิปนี้ไม่มีไม่มีสาระเลย อืมอืม โอ้ยอันดับหนึ่งไม่เปลี่ยนแปลงก็ขอขอบคุณนะแป๊บมึง <coughs> ไม่ตายแล้วมึงเราจะบริจาค เอ้าไอ้เหี้ยกูจะให้มันกินแต่มันมากินกูเองอะเอ้ยกูไปกินมันเองทำไมนะ กูบ้าเปล่าวะ คลิปนี้ผมไม่มีอะไรมากฮะแค่ประมาณสิบนาทีฮะ อาจจะไม่หนุกบ้างอาจจะอาจจะด่าบ้างอาจจะโมโหมากอาจจะหัวร้อนบ้างก็ขออภัยนะฮะโดยยังสนุกสนานผมว่าภูมิภาคภูมิใจตัวเองละ แป๊บนึงนะผมขอให้เพื่อนก่อน อ่าขอขอบคุณที่ติดตามผู้ติดตามผู้กันแล้วก็แชร์มานะ ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ ลาก่อนนะ บ๊ายบาย